บ้านบรรไดทอง หมู่ที่สาม ตำบลวังยาง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ชุมชน จาก สิบ อำเภอ ของจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นกรณีศึกษาการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชน แนวทางการจัดการปัญหายาเสพติดของชุมชน จากสถานการณ์ยาเสพติดของชุมชนบ้านบันไดทองในอดีต เป็นชุมชนที่มีทั้งการค้าและการเสพยาเสพติดอย่างแพร่หลาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชุมชนบ้านบันไดทอง มีผู้ค้ายาเสพติด สิบ ราย มีผู้เสพยาเสพติด หกสิบ ราย ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ชุมชนมีนโยบายด้านการปราบปราม และป้องกันปัญหายาเสพติด ในรูปแบบของการกวาดล้างการค้ายาภายในพื้นที่ รวมทั้งการนำตัวผู้เสพไปบำบัดยังค่ายบำบัด สาเหตุที่ทำให้พื้นที่ชุมชนมีการระบาดของยาเสพติดที่รุนแรง เนื่องมาจากพื้นที่ชุมชนมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง มีทางเข้าออกชุมชนหลากหลายทาง รวมทั้งยังมีพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงที่เหมาะสมกับการมั่วสุมของกลุ่มผู้เสพยาเสพติด เช่น สวนกล้วย สวนมะม่วง เป็นต้น และผลสืบเนื่องมาจากปัญหายาเสพติด ยังก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรม และการลักขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
สภาพยาเสพติดนะครับ สมัยก่อนหมู่บ้านผมเนี่ยจะเป็นพื้นที่สีแดงเลยนะครับ ก่อนที่จะมาดำเนินการเข้าโครงการนี้นะครับ เราก็ทำการนะครับใช้ทางด้านกฎหมายนะครับ แล้วก็ส่งบำบัดนะครับเป็นหลักเลยนะครับ ปีแรกๆเริ่มปี ห้าสิบ ที่ผมเริ่มเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ พอมาต่อมาจนปี ห้าแปด นะครับ ผม มาคิดได้ว่าไอ้การกวาดล้างเนี่ยมันเริ่มเบาบางแล้วนะครับ แต่แต่ผู้บำบัดยังยังยังอยู่นะครับ เราก็เลยชวนผู้บำบัดเนี่ยมันมีการพูดคุยกันว่า ชวนเลิกยานะครับ เลิกเสพได้ไหมอะไรนะครับพอช่วงปีนั้นนะปี ห้าแปด ห้าแปด ห้าเก้า เนี่ย ไม่มีแล้วผู้ค้านะครับ คือเราเรากวาดล้างนะครับ จนหมดเหลือแต่ผู้เสพ ครับ แล้วก็มาหลักๆเลยก็คือหาแนวร่วมจากชาวบ้านนะครับ คนในชุมชนเป็นหลัก เพราะว่าปัญหามันเกิดจากชุมชนนะครับ เราต้องใช้ชุมชนคนในชุมชนนี่แหละนะครับ มาช่วยกันแก้ปัญหาในชุมชนครับ กิจกรรมของเรานี่ก็จะมีลานกีฬาเนาะเพราะว่า ข้าง ที่วัดบันไดทองเนี่ยจะมีสนามนะครับ สนามฟุตซอลนะครับ ก็จะมีเยาวชนเนี่ยเข้ามาเล่นกีฬากันนะครับ เราก็จะถือโอกาสได้พูดคุยเยี่ยมเยียน แล้วก็ส่วนมากช่วงเย็นนะครับ ผมเองนะครับผู้ใหญ่มีเวลาก็จะขับไปเยี่ยมเยียนนะครับ ยามเย็น นะครับ แวะตามบ้าน ปู่ย่าตายายนะครับ พี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปคุยเขาถามสารทุกข์สุขดิบ นะครับ ว่าเออเป็นไงบ้างลูกหลานเป็นไงบ้างครับ คือเราหาแนวร่วมเราแบบเราต้องให้ความจริงใจกับเขานะครับ ถ้าเราได้ความจริงใจ จากเขาเนี่ยเราให้เขาไปแล้วนะ เดี๋ยวความจริงใจจากพวกเขาเนี่ยจะมาถึงเราเองครับ นะครับ เราแสดงความเป็นห่วงเป็นใยว่าเออเราเราเป็นห่วงเป็นใยเขานะ ไม่ใช่ว่าจ้องจะจับเขาอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราต้องแสดงความจริงใจเขาด้วยคุยก่อนครับครั้งแรกก็คุยก่อนคุยทั่วไปก่อนนะครับเหมือนไปสืบสภาพก่อนนะครับ พอรอบหลังเราเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็จะไปชวนคุยเพราะว่าคนเราน่ะที่ติดยาเสพติดน่ะเขาไม่ใช่เกิดมาแล้วเสพเลยเพราะว่าปัญหาน่ะสิ่งแวดล้อมครอบครัวหรือตัวเขาเองเนี่ยเราต้องหาจุดก่อนว่าเขาเกิดจากจุดไหนครับแล้วเราก็เข้าไปแก้ปัญหาตรงจุดนั้นเขาก็จะขอบคุณเราด้วยซ้ำว่าเหมือนเราให้ให้โอกาสเขาครับ คนที่เสพยาเนี่ยเขาจะถูกมองว่าเขาคือสีดำนะครับ สภาพแวดล้อมสังคมไม่ยอมรับเขา อันนี้คือเขาคิดไปเองนะครับ เราก็จะให้โอกาสพูดคุยเขาว่า เฮ้ยมันไม่ใช่นะคนเรานะมันมีโอกาสผิดพลาดได้เพราะว่าคนเราไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้ว ตัวเองจะทำผิดทุกคนไม่มีผิดมีถูกครับ บางคนเนาะมันก็มีหลงผิดได้นะเราก็ชวนเขาให้กลับตัวกลับใจ เพราะว่าเขาเลิกเสพแล้วเขาได้ทำงานมีครอบครัวที่ดีนะครับมีเงินมีทองมาจุนเจือครอบครัวนะครับไอ้ตัววัดตัวนี้ที่ว่าผมภูมิใจที่สุดครับคือผลลัพธ์ที่เราได้จากที่เราชวนครับแล้วคนเลิกยาครับ ไม่มานะครับจุดอ่อนก็คือผมถูกล้อมนะครับอย่างที่กล่าวข้างต้นว่าจากจากหลายหมู่ยาเสพติดเข้ามาถึงคนในชุมชนได้ง่ายนะครับแล้วก็จุดแข็งก็คือเราเป็นผู้นำนะครับ ถ้าผู้นำแข็งนะครับเรามีทีมงานในหมู่นะผมว่า มันจะดีมากเลยนะครับในการที่ว่าชวนคุยเลิกเลิกยาในหมู่บ้านครับ เพราะว่าทุกคนน่ะต้องมีจิตสำนึกนะครับในการรักถิ่นฐานตัวเองอยู่แล้วนะครับผู้ใหญ่มองตรงนี้ว่า ทุกคนนะรักถิ่นฐานแล้วก็คนที่ติดยาเสพติดเนี่ยที่เขาหลงผิดเนี่ยก็คือบุตรหลานของท่านนะครับ เรามาช่วยกันเกลี้ยกล่อม เกลาจิตใจเขาเนี่ยนะครับก็ช่วยกันเพราะว่าเราไม่ไม่ใช้กฎหมายเป็นหลักนะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ ก็จะมีกลุ่มครับกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยมีกลุ่ม กลุ่มแม่บ้านของเราก็มีนะกลุ่มสตรีนะครับกลุ่มกองทุนเงินล้านนะครับกลุ่มวิสาหกิจอะไรเงี้ยครับเราก็เราดึงมาเป็นแนวร่วมนะครับมีกระทั่งโรงสีนะครับแล้วก็โรงแท่นปูนนะครับที่เขาสนับสนุนเห็นว่าเราทำจริงนะ นะครับ คนที่เขาสนับสนุนเราก็ก็จะมากับเราครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเชื่อฟังเราก็มีกฎระเบียบของเราแล้วที่เราตั้งกันเป็นสังคมนะครับเป็นแบบกฎในชุมชนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ กฎของเราเนี่ยก็คือห้ามห้ามมีผู้ค้านะครับและก็ลักทรัพย์อันนี้ผมขอสองตัวเลยนะครับที่ เราคุยกันในชุมชนเพราะว่า ไอ้อย่างเสพอ่ะมันมันไม่หมดอยู่แล้วนะครับเขาเป็นผู้ป่วยอ่ะเพราะกฎหมายเขาเอื้ออย่างนั้นนะครับผมเลยขอสองตัวหลักๆและจากวันนั้นสู่วันนี้ ในหมู่บ้านผมไม่มีการขโมยครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับก็ดำเนินคดีครับ เพราะเราถือว่าเราเราคุยกันแล้ว เราต้องยอมรับว่าเฮ้ยลูกหลานของท่านติดนะ ท่านจะปกป้องคนผิดมันมันไม่ใช่อ่ะผมก็เข้าใจว่าลูกหลานทุกคนก็ต้องรักกันแหละใครๆก็รักลูกหลานแต่ว่าเราเอามาเปิดเผยมาพูดความจริงกันนะครับช่วยกันแก้ไขนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยมันมันจะคลี่คลายได้ครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราทำชุมชนโดยชุมชนเองนะครับพอมานั่นก็จะมีปกครองนะครับทางตำรวจรพสตนะครับเข้าเข้ามาเป็นทัพเสริมก็คือใช้ส่วนราชการมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับหลักๆเลยเราเราใช้คนในชุมชนเนี่ยดำเนินการของเราเองก็อยากจะเสนอแนะว่า เราเป็นผู้นำนะครับเราเป็นคนในชุมชนนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักว่า ยาเสพติดนะครับอย่ามองข้ามมันไปเพราะว่ามันแค่เป็นจุดเล็กๆมันสามารถทำลายครอบครัวทำลายชุมชนเราได้นะครับก็จะฝากว่าให้พวกเรานะครับช่วยกันนะครับ เปิดเผยนะครับ ลูกหลานของท่านเราก็ยอมรับว่ามัน รักเนาะทุกคนก็รักลูกหลานแหละแต่ว่าเราต้องช่วยกันนะครับดูแลชุมชนเราครับ